คนเราเกิดมาตัวเปล่าเหมือนกัน มีหนึ่งสมอง สองมือ สองขาเหมือนกัน ความรู้และสติปัญญาพอๆกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเติบโตขึ้น ผ่านการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ต่างๆ กลับทำให้แต่ละคนร่ำรวยไม่เท่ากัน ทั้งที่ตอนเกิดมาก็เริ่มต้นเท่าๆกัน ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เรื่องเล่าเรื่องนี้สามารถอธิบายได้ ครอบครัวหนึ่งได้สูญเสียพ่อไปด้วยโรคชรา ผู้ตายทิ้งเงินสองล้านบาทในบัญชี ไว้ให้ลูกทั้งสองคน คนละหนึ่งล้านบาทเท่าๆกัน โอกับเอได้เงินไปคนละหนึ่งล้านบาท หลังเสร็จงานศพพ่อ โอกับเอตัดสินใจแยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเอง โอกอดเงินหนึ่งล้านไว้แน่น และคิดทุกวันว่าจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้ดี เขาตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่ทำมานานหลายปีแล้วเปิดร้านกาแฟเล็กๆที่เขาฝันไว้ ลงทุนไปครึ่งหนึ่งของเงินที่พ่อทิ้งไว้ให้ ส่วนเอกลับไปทำงานที่บริษัทเดิม เขาคิดว่าจะทำยังไงกับเงินหนึ่งล้านบาทที่พ่อทิ้งไว้ให้ ระหว่างที่นั่งคิดขณะรอรถเมล์เพื่อจะกลับบ้าน มีรถเก๋งคันสวยสีแดงสด มาจอดติดไฟแดงตรงหน้าเขาพอดี เขารู้แล้วว่าจะทำยังไงกับเงินที่พ่อทิ้งไว้ให้ก่อนตาย วันรุ่งขึ้นเอนำเงินสด แปดแสนบาทไปซื้อรถเก๋งคันหรูรุ่นเดียวกันกับที่เขาเห็นเมื่อวานนี้ เขาขับรถออกจากโชว์รูมด้วยความดีใจสุดขีด เขาขับมันไปอวดเพื่อนร่วมงานของเขาทุกๆคน ทุกคนต่างร่วมยินดีกับเอและต่างพากันชื่นชมว่ารถของเขานั้นสวยงามหรูหรา เหมาะสมกับเขามากๆ เอไม่ต้องนั่งรถเมล์ร้อนๆ เพื่อเบียดเสียดกับใครบนนั้นอีกแล้ว ทุกๆวันเขาขับรถเก๋งคันหรูไปทำงานด้วยความสุขส่วนโอยังคงนั่งรถเมล์ไปไหนมาไหนเช่นเดิม แม้กระทั่งจะไปซื้อวัตถุดิบในการทำร้านกาแฟของเขา ก็ยังต้องหอบข้าวของมากมายขึ้นรถเมล์ สามปีผ่านไปจากที่มีโต๊ะเพียงไม่กี่โต๊ะ โอขยายมันจนเป็นร้านกาแฟใหญ่ที่สุดร้านหนึ่งในย่านที่เขาอยู่ และก็ยังคงนั่งรถเมล์เหมือนเดิม โอขยายร้านกาแฟของเขาได้ถึงหกสาขา เขานั่งดูตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันอย่างภาคภูมิใจเขาตัดสินใจไปซื้อรถเก๋งในฝัน ที่เขาอยากได้มาหลายปีในราคา ห้าล้านบาทด้วยเงินสด กลางดึกวันหนึ่ง เอโทรศัพท์มาหาโอเพื่อขอยืมเงิน สามหมื่น บาท เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลลูกชายของเขาที่กำลังป่วยหนักอยู่ โอบอกให้น้องชายมาเอาเงินที่ร้านกาแฟ วันรุ่งขึ้นเอมาหาพี่ชายด้วยรถคันเดิม ที่เริ่มจะผุพังเพราะไม่มีเงินบำรุงรักษา สามปีที่สองพี่น้องไม่ค่อยได้เจอกันเป็นสามปีที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง พ่อของเขาไม่ได้รักใครมากกว่าใคร เงินที่ทิ้งไว้ให้ก็มีจำนวนที่เท่ากันทุกอย่าง เงินจำนวนที่เท่ากันแต่ถูกนำไปใช้ไม่เหมือนกัน คนหนึ่งเมื่อมีเงินใช้เงินซื้อของที่ตัวเองอยากได้เป็นอันดับแรก อีกคนเมื่อมีเงินใช้เงินไปกับสิ่งที่ทั้งอยากได้ และก่อให้เกิดรายได้ด้วย คนจะจนจะซื้อของที่ตัวเองอยากได้ จะเกิดรายได้หรือไม่ก็ช่าง ขอแค่พอใจก็พอ คนจะรวยจะเอาเงินที่มีไปทำอะไรก็ได้ ที่ก่อให้เกิดรายได้กลับมา นี่แหละครับ คือความลับของคนรวย หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ